เจ้าสุวรรณ เจ้าสุวรรณ ท่านทั้งสองดูอะไรนี่สิ
พี่ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวกลับมากินข้าวเย็นด้วย
ค่ะ
เก่งมากจ้า เจ้าแมวเหมียว
โอ๋หนอ ความรัก เจ้าผูกพันมากนักแมวเหมียวเอ๋ย เจ้ารักเขามากเพียงไหน แต่เมื่อกาลผ่านไป เขาจะมีชายใหม่ และชายผู้นั้นไม่ชอบแมวเอาเลย เจ้าจงกลับมาหาข้าที่นี่เถิด
Binding oneself with attachment.
นี่กรรมของเจ้ายังไม่สิ้น กรรมแห่งการไม่ปล่อยวาง กรรมแห่งความห่วงใยผู้อื่นยิ่งกว่าตัวเอง เจ้าจงไปกับข้าเถิด
เจ้าสุวรรณ เจ้าสุวรรณ เห็นแล้วหรือยัง ว่ากรรมที่รักผู้อื่นมากกว่าตัวเอง ให้โทษกับตัวเองเมื่อภายหลัง
สาธุ